ครับก็ถ้านอกจากเรียนมาตั้งแต่ปี 2500 แล้วแล้วเริ่มถ่ายในแนวศิลปะภาพถ่ายนี้ก็ปี 03 นะครับ ก็ประมาณ 55 ปีแล้วครับอ๋อดวงตานี่สำคัญมากฮะคนที่มองภาพออกหรือตาที่มองเห็นและ seeing eye นี่นะครับ จะได้เปรียบนะครับ พอเห็นปั๊บเนี่ย จะรู้เลยว่ารูปนี้ถ่ายมาสวยไหมโดยใช้กล้องใช้เลนส์ตัวไหน ซึ่งมันสัมพันธ์กันอยู่นะครับ มีแสงเงา ผมก็จะถ่ายใช่ไหมแม้ทั้งอันนั้นจะสิ่งเล็กๆน้อยๆหรือว่าใหญ่โตอะไรแล้วแต่นะครับก็จะมองคุณค่าเมื่อถ่ายทอดมาแล้วก็จะเป็นภาพถ่ายในแนวศิลปะ เข้าใจไหมควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ผมเองเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวตั้งแต่เด็ก ก็เลยตั้งแต่อายุ10กว่าก็ออกทำงานเนี่ยก็ถ่ายภาพเนี่ยเนื่องจากว่าเรา เวลาออกต่างจังหวัดเนี่ยติดรถไปเนี่ยก็จะเห็นรูปสวยๆตลอดไม่ว่าหมอกทะเลหมอกภูเขาป่าไม้ทำให้มีความคิดอยากจะฝึกถ่ายภาพตั้งแต่เด็กดวงตาเนี่ยคนทั่วไปอาจจะไม่รู้ว่าดวงตา คือเลนส์ที่ดีสุดในโลก คือเลนส์ที่ดีสุดในโลกเลนส์ที่ดีที่สุดในโลกคือไงคือเวลาเราใช้เลนส์กล้องถ่ายภาพ auto focus ก็ต้องมองตรงนี้โฟกัสตรงนี้ถูกไหมแต่ตานี่เรามองตรงนี้ชัดมองไปตรงโน้นก็ชัดนี่หรอไหมครับถ้าคนที่มีสายตาแล้วก็มองแสงเป็นเนี่ยการถ่ายภาพจะสนุกมากลักษณะรูปที่ผมส่งมาคราวนี้คือผมไปถ่ายรูปที่อยุธยาก็เห็นนกกระจาบเนี่ยสร้างสถาปัตยกรรมก็คือสิ่งก่อสร้างรังซึ่งมหัศจรรย์มากผมเห็นว่าอันนี้เป็น งานที่ละเอียดอ่อนสิ่งเล็กๆที่เราดูข้ามเนี่ยเป็นสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่
ผมก็ผูกพันกับการถ่ายภาพมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับคือตั้งแต่จำความได้ก็เห็นคุณพ่อถ่ายภาพแล้ว ก็มีความประทับใจแล้วก็ ชอบเสมอมาคงจะเรียกว่าใน ร่างกายคนเนี่ยส่วนที่สำคัญที่สุดเกี่ยวกับการถ่ายภาพก็เป็นดวงตาเนี่ยนะฮะเพราะเป็นสิ่งที่ใช้มองภาพนะฮะถ้าไม่มีดวงตานี่ก็คงถ่ายภาพไม่ได้เพราะว่าไม่เห็นอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตรงไปตรงมาว่าดวงตานี่เป็นหัวใจของการถ่ายภาพ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรา คิดหรือเห็นทั้งหลายเนี่ยก็ ถ่ายทอดผ่านดวงตาทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นก็เป็นหัวใจสำคัญของการถ่ายภาพ ยิ่งน้อยยิ่งทำให้ความวุ่นวายสับสนน้อยลงนะฮะ น้อยกว่าหรือตัดทอนลงไป มันกลับกลายเป็นสิ่งที่เพิ่มความน่าสนใจขึ้นมาอันนั้นเป็นความหมายของ Less is more สำหรับผม
การถ่ายภาพกับผมเนี่ยมันมีความผูกพันมาตั้งแต่ สมัยที่ยังเป็นวัยรุ่นนะฮะแล้วก็มีความ ชอบ โอ้ดวงตานี่จริงๆถ้าเราไม่มีตาหรือตาเรามีปัญหาเนี่ยมันก็เป็นอุปสรรคต่อการถ่ายภาพ แน่นอนเลย แล้วก็ มันมีความสำคัญในหลายๆ มิติหลาย ๆ แง่นะฮะสมมุติถ้าเราถ่ายคนเนี่ย สิ่งสำคัญเนี่ยก็คือดวงตา เวลาเราโฟกัส หรือต้องการความคมชัดเนี่ยเราจะถ้าถ่ายคนเนี่ยจะโฟกัสที่ตาก่อน ถ่ายแล้วทุกอย่างชัดหมดแต่ตาไม่ชัดนี่ก็ เสียอรรถรสของรูปหรือของ ฉากนั้นๆไป Less is more more fashion ก็คือความหมายว่าสิ่งเล็กๆ แต่ว่ามันมีความสำคัญ ที่ยิ่งใหญ่ สิ่งเล็กๆ ของคนบางคนอาจจะเป็น ความยิ่งใหญ่ของคนอีกคนหนึ่งก็ได้
ถ่ายภาพเนี่ยตั้งแต่ผม10กว่าขวบผมก็เริ่มแต่สมัยนั้นเป็นฟิล์มนะฮะมันก็ ผมถ่ายได้เดือนละม้วนสองม้วนเท่านั้นเพราะเรามีเงินแค่นั้นสำคัญนะครับเพราะว่า เราต้อง capture เราต้องมองหาความงามในทุกๆอย่าง เราต้องพยายามมองหาความงามในสิ่งรอบตัวเรา Less is more ก็เป็นminimalist ใช่ไหมฮะ ก็คือ การวางองค์ประกอบที่ เราไม่จำเป็นต้องใส่มากเนี่ยมันเกิด composition ที่สวยงามกว่า เกิดมีพลัง อย่างพระพิฆเนศรุ่นใหม่สังเกตนะฮะลายต่างๆพวกนี้เขาจะตัดออกหมดองค์ประกอบขององค์พระเองจะออกมา เช่นกันกับภาพถ่ายครับ
ผมถ่ายรูปมาตั้งแต่ปี 2525 นะฮะ เพราะนั้นถึงวันนี้เนี่ยก็ประมาณ 30 ปีนะครับ 30 ปีนี้ มันเต็มไปด้วยความสุขนะฮะ ข้อดีนอกจากดวงตาที่มันสำคัญแล้วคือว่าในฐานะของคนถ่ายภาพเนี่ย ส่วนที่พิเศษในส่วนตัวผมเองก็คือการที่เป็นคนช่างสังเกต แน่นอนว่าช่างสังเกตนอกจากดวงตาแล้วมันก็มีเรื่องสมองเนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญด้วย เพราะฉะนั้นดวงตาที่สังเกตในจุดต่างๆเนี่ยทำให้เรามองลึกเข้าไปในมุมมองแต่ละมุมที่เราจะถ่าย ในบางครั้งเนี่ยเราถามตัวเองว่าทำไมเราเห็น ฉากตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะบอกได้เลยว่าเมื่อเราจะใช้กล้องในการบันทึกภาพเนี่ยเราจะใช้เลนส์อะไรในการถ่ายรูปคือถ้าตีความกว้างๆเนี่ยมันก็คือสิ่งเล็กๆแต่ยิ่งใหญ่ผมเลยเชื่อว่าสิ่งที่มีชีวิตเล็กๆนะฮะ บางครั้งที่ดูเหมือนจะไร้ค่าในบางขณะเนี่ยแต่เมื่ออยู่ในสภาวะบางสภาวะที่มีบางอย่างเกื้อหนุนเนี่ย มันก็กลับทำให้เขาดูมีคุณค่าในอีกมิติหนึ่งของชีวิตได้เพราะฉะนั้นสิ่งเล็กๆเหล่านี้เนี่ยมันไม่สามารถจะประเมินค่าว่ามันเล็กจนไม่มีคุณค่าแต่บางทีมันเล็กแต่มันยิ่งใหญ่ในความรู้สึกของผู้คนซึ่งมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
ครับก็คือจริงๆก็ ชอบถ่ายภาพมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ ก็ จำความได้ก็จะชอบเอากล้องคอมแพคเล็กๆไปตามถ่ายครับก็คือจริงๆการถ่ายภาพมันก็คือการเหมือนการวาดภาพด้วยแสงนะครับ เพราะฉะนั้นแสงเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของการถ่ายภาพเพราะฉะนั้น มนุษย์เนี่ยมีอวัยวะส่วนที่รับแสงอย่างเดียวก็คือตา เพราะฉะนั้นแน่นอนการถ่ายภาพกับดวงตาก็เป็นสิ่งที่มันคู่กันครับ ตัวภาพเนี่ยบางครั้งการที่เราใส่อะไรไปน้อยๆหรือว่า มีความเรียบง่ายเนี่ยบางครั้งมันก็เกิดความน่าสนใจขึ้นได้ ก็จะดึงดูดให้คน เข้ามาเห็นเข้ามารู้สึกกับตรงนั้นมากกว่าเนื้อหาที่มันซับซ้อนยุ่งยากครับ